ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Shell Advance
เลสเตอร์ซิตี้สโมสรแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ที่สำคัญเจมี่วาร์ดี้คือกองหน้าที่ฮอตที่สุดณเวลานี้ซัดไปแล้ว 10 นัดติดต่อกัน แชมป์จัดไปก็เลยมาพูดคุยแบบสุด Exclusive กับผู้ค้นพบเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่ใช้ตังค์ น้อยที่สุดแต่ประสบความสำเร็จมากที่สุด คนที่นั่งอยู่ข้างซ้ายมือของผมเนี่ยแหละครับเป็นคนที่จะ บอกกับทางด้านผู้บริหารว่าผู้เล่นคนนี้ควรจะซื้อหรือไม่ ในโลกของผู้หญิงการช้อปปิ้งเสื้อผ้าสนุกในโลกของผู้ชายเราก็ชอบดูครับการช้อปปิ้งซื้อผู้เล่นกันเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับสตีฟวอลช์สวัสดีครับ
Hello.
Hello.
Welcome.
คนอยากรู้เหลือเกินว่าขั้นตอนในการซื้อนักเตะเป็นอย่างไร
I think a lot of things that you read in the press.
สิ่งที่เห็นตามข่าวหรือในอินเทอร์เน็ตไม่จริงเลยครับ เพราะบางทีคนเขียนก็ใส่ความคิดของตัวเองลงไปว่าอยากให้คนนี้ไปอยู่ทีมนั้น ทีมนี้สิ่งที่เราทำคือเดินหน้าหานักเตะที่เราอยากได้จริงๆแหละฮะ ไม่ใช่ให้เอเจนต์ส่งมาให้เรา ถ้าใครที่เราสนใจเราจะไปหาเอง
โอเค let's talk about Jamie Vardy ตอนนั้นเนี่ย1 ล้านปอนด์คนยังคิดว่าบ้านะครับ เพราะตอนนั้นวาร์ดี้เนี่ยเล่นฟุตบอลในระดับที่ต่ำมาก แต่มาวันนี้เป็นผู้เล่นที่คนพูดถึงมากที่สุด
Well, I think it's well documented we tracked him from an early age.
เราตามดูเขามาตั้งแต่เด็กๆนะฮะเขาเลิกเล่นบอล ไปช่วงหนึ่งแต่ก็กลับมาเล่นอีก
Well, I think it's well documented we tracked him from an early age.
ครั้ง แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งได้มาอยู่กับทีม ฟลิตวูดทาวน์ทีมนอกลีกตอนนั้นเราต้องตัดสินใจแล้วว่าซื้อเขามาร่วมทีมเลยไหมเพราะก็มีทีมอื่นสนใจเขาเหมือนกันโดยเฉพาะเซาท์แฮมป์ตันคู่แข่งสำคัญของเราเลยล่ะสุดท้ายเราก็ตัดสินใจยื่นข้อเสนอ1 ล้านปอนด์เป็นสถิติค่าตัวสูงสุดของนักเตะที่ย้ายจากนอกลีกมาสู่ระบบลีกอังกฤษเลยล่ะฤดูกาลแรกเขาก็ยังต้องปรับตัวอยู่บ้างเพราะขึ้นมาเล่นให้ทีมที่อยู่ในลีกสูงกว่าเดิมถึง4ขั้นแต่ก็ยิงได้นะพอฤดูกาลถัดมาเขาก็กลายเป็นกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็พาเราเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลที่แล้วคนรู้จักเขามากขึ้นและดูปีนี้สิฮอตมากเราดีใจที่เห็นพัฒนาการของเขา1 ล้านปอนด์วันนั้นแสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าคุ้มแค่ไหน
Terms of his value and his worth now.
แล้วแปลกใจไหมครับที่เขา ประสบความสำเร็จขนาดนี้
I always thought that he had the ability to
ผมเชื่อเสมอว่าเขาเล่นที่ไหนก็ได้เพราะอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้เขาทำได้หมดแถมยังวิ่งไม่หยุดเขาเป็นฝันร้ายของกองหลังเลยแหละหลายครั้งเวลาเจอกับกองหลังแบบตัวต่อตัวเขามักจะโดนเกี่ยวล้มทีมก็ได้จุดโทษเพราะไม่งั้นถ้าเขาพาบอลไปได้เขายิงได้แน่ๆ
Run non-stop Nightmare ผมทราบข้อมูลมาว่าเขาบางคนเนี่ยไม่มีเวลาบินไปดูผู้เล่น เปิด YouTube ดูเลย แต่นั่นเป็นสิ่งที่สตีฟบอกว่าเขาจะไม่มีทางทำ
I won't say I'll never do it, and it might contribute to.
ผมคงไม่พูดว่าไม่มีทางทำเพราะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจก็ได้แต่เราต้องไปดูนักเตะลงเล่นจริงๆในสนามด้วยเพราะเราต้องดูว่าตอนที่บอลไม่ได้อยู่กับตัวหรือไม่ได้อยู่ใกล้เขาเลยเขาทำอะไรทัศนคติในเกมเป็นยังไงทำอะไรเพื่อทีมบ้างมันสำคัญพอๆกันกับตอนได้บอลเลยล่ะแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็พัฒนาเราดูการถ่ายทอดสดได้ทีมงานของผมก็ทำงานอย่างหนักเพื่อหาข้อมูลมาเสนอผมก็ต้องไปดูด้วยตัวเองแล้วก็ตัดสินใจว่านักเตะคนนี้จะเข้ากับทีมเราไหมและเราต้องการเขาจริงหรือเปล่าถ้าถามว่าไปดูกี่ครั้งบางทีถ้าจะซื้อนักเตะจากทีมในพรีเมียร์ลีกก็ดูกัน 20-30 รอบเลยนะแต่ไม่มีทางที่ผมจะไปดูใครแค่ครั้งเดียวแล้วก็ตัดสินใจซื้อตัวทันทีมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเกมเดียววัดอะไรไม่ได้ผมกำลังใช้เงินของคนอื่นอยู่ฉะนั้นผมก็ต้องนึกเหมือนกันว่ากำลังใช้เงินของตัวเองนั่นแหละอธิบายง่ายๆก็คือถ้าคุณไปปิ๊งใครก็คงยังไม่ขอแต่งงานตั้งแต่เจอครั้งแรกหรอกใช่ไหมล่ะครับ
ดูละเอียดขนาดนี้แล้วทำไมหลายทีมยังเซ็นพลาด
Ultimately, they've made the wrong choice.
ก็เพราะตัดสินใจผิดไงฮะ หรือไม่ก็ฟังคนอื่นมากไป ถ้าตัดสินใจแล้วก็ขอให้เชื่อฟังในสิ่งที่ตัวเองคิด นักเตะบางคนเนี่ยที่เราซื้อมาตอนปิดฤดูกาลก็ยังไม่มีโอกาสแจ้งเกิด เพราะพวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่น ทีมเราตอนนี้ลงตัวดีอยู่แล้ว แต่นี่มันก็เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่เกมเอง อย่างช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วกัมเบียโซก็ไม่ได้ลงเล่นตั้งหลายเกม บางเกมไม่มีชื่อเป็นสำรองด้วยซ้ำแต่จบฤดูกาลเขาได้เป็นนักเตะแห่งปีของเราอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นอย่าไปสนใจสิ่งที่คนอื่นพูด ขอให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองครับ
Thank you so much.
All right, no problems.
Appreciate.
All right, thank you, thank you.
ขอบคุณ ครับ
Far post, there was the Argentinian, formerly of Brighton and Hove Albion, Leonardo Ulloa, who scores for the first time this season. It's only his second start. He's had.
โอ้โหพี่แชมป์แมวมองมาเองเลยนะเนี่ย
ผมตั้งชื่อเขาว่าคุณตาดี
คุณตาดิ
ภรรยาคุณยายรักตายเลย คือเขาเป็นคนตาดีเขามองเห็นพรสวรรค์แล้วเขาบอกกับผมว่านักบอลที่เลสเตอร์ต้องการไม่ใช่คนที่ต้องการเงิน
คุณตาดิ อ๋อ อืม เออ
แต่ต้องเป็นคนที่ต้องการทองครับผม
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รับมุกเลยครับผม
ต้องการเงินสิคะเป็นนักฟุตบอลน่ะฝีมือด้วย
ใช่แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาต้องการคนที่ต้องการจารึกชื่อตัวเองลงไปในประวัติศาสตร์ของสโมสรมากกว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้ต้องการทำขอคำหน่อยฮ่าฮ่าฮ่าตลกมาก ชงให้ไง
ขอบคุณ
ตลก
แม้จะสายเกินไปแต่ขอบคุณนะครับผม
ตลก ตลกมาก นี่เราพูดถึงเรื่องฟุตบอลไปแล้วพี่แชมป์
ครับ
ยังมีกิจกรรมดีๆของแมนซัม ที่พี่แชมป์บอกว่าจะบินไปอังกฤษไปเชียร์ฟุตบอล
อ่ะ บางคนบอกว่าชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เตะฟุตบอลแต่หากอยากบินไปดูฟุตบอลแบบแมนๆเป็นยังไงแชมป์จัดไป
อืม
แชมป์จัดไปขอแนะนำทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษที่เครื่องดื่มแมนซัมจัดไป พาคุณไปเมืองแมนเชสเตอร์เมืองอันดับหนึ่งของบอลอังกฤษ กติกาง่ายๆเพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวดหรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋องดูแลตัวเองแล้วมาร่วมลุ้นไปทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษเชียร์คู่ดาร์บี้แมตช์ถึงเมืองแมนเชสเตอร์กันนะครับ
กิจกรรมดีๆติดตามเราได้เราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมตลอดค่ะ
และถ้าเกิดคุณผู้ชมอะไรครับ
พี่แชมป์ เมื่อกี้ตกใจคนจีนเดินผ่าน
อะไรฮะ
เขาบอกหมีเสียหรือเปล่า
นี่ ฮอตมากนะฮะเดินไปไหนนี่ชาวต่างชาตินี่บอกว่าคุณวิวเป็นใครนะฮะดัง
หมีเสีย มอง หมีเสียหรือบะหมี่เขาบอก
ชอบกินอะไรผมชอบกินเส้นเล็กนะครับผม
ไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยวนะฮะคุณผู้ชมก็ใครก็ตามนะครับที่อยากจะติดต่อกับรายการหรือว่าติดตามพวกเรานะครับก็สามารถทำได้นะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้แหละครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่
ใช่แล้วค่ะ
YouTube ของเรา Champ Channel
ใช่แล้วค่ะ
คืนนี้ยังเจอกันอีกคุณผู้ชม
ค่ะนั่นก็คือรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อค่ะคืนนี้กับคุณแชมป์พีรพลนะคะทางช่อง 3 Variety ค่ะช่อง 28 หรือว่า 38 นั่นเองเวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีค่ะ